สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ปูปราจีนนะครับ จะพามาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แหวกแนว ไปตามชมกันครับว่ามันแหวกแนวยังไงนะมาครับ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่นะสูตรของเราเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
ค่ะ
โอ้โหไก่นุ่มๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ขายกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาทจ้า
กล่อง50 นะ
ค่ะ
นี่นะกล่อง50โอ้โหไก่ชิ้นโตๆเลยนะ signature อีกอย่างหนึ่งของร้านนี่มีอะไรอีก
เป็นเกาเหลาไก่ค่ะ
เกาเหลาไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือสายพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ย
มีน่องมีขา
น่ องเนี้ยน่องโตๆนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเครื่องใน
เครื่องในก็คือพวกตับ
ตับค่ะ
นี้นะตับ
ใช่ค่ะ
ฉ่ำๆนี้เลยนะ ตีนมีไหมอ่ะ
มีค่ะ
ตีนนี่ตีนก็มีนะน่องก็มี
ค่ะ
โอ้โหน่ากินครับท่านผู้ชมนี่นะนี่นะงั้นเอาเกาเหลาหนึ่งชาม
ได้เลยค่ะ ใส่เป็นน้ำพะโล้นะคะ
ปั๊บลูก โอ้โหหอมมากเลยพี่ชม หอมหอมหอมจริงหอมจริง
ใส่แล้วค่ะ
นี่ กินไหมล่ะ
อยากได้หัวไชเท้าอีกไหม
เอาเชยเท้าด้วยครับเชยเท้าด้วย เชยเท้าด้วย
ค่ะ
อีกเมนูหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำข้าวยำ
ค่ะ ไก่แซ่บค่ะ
ไก่แซ่บแซ่บนะเป็นไก่อะไรไปไก่ทอดเนาะไก่ทอด
ไก่ทอดค่ะ
หนึ่งเอาแซ่บๆนะ
จ้า
ต้มมะนาวสด
ใช่ค่ะ
โอ้โหหัวหอมมาเนี่ย
หัวใหญ่มาก
หัวหอม <laughs> โคตรใหญ่
อ้าว
โอ้โหครับแล้วก็ไก่ชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไก่นี้ต้องเป็นแบบตรงขาหรือว่าตรงไหนเนี่ย
สะโพกทอดกรอบอะค่ะ
อ๋อเป็นสะโพกนะ
อ่า
นี่นะใส่ไปแล้วโอ้โห
โรยด้วยผักค่ะ
โรยนะโรย แซ่บไหม
แซ่บค่ะ
แซ่บวันนี้ก็ต้องไปค้าแล้วนะ
อ้าว
ข้าวยำไก่แซ่บนะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ทุกคนมาต้องมากินนะครับนี่ข้าวยำไก่แซ่บ แซ่บจริงๆ โอ้น่ากินอ่ะจานนี้เท่าไหร่อ่ะ
60ค่ะ
60นะได้เยอะๆอย่างนี้เลยนะข้าวยำไก่แซ่บร้านอะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่แหวกแนวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่แหวกแนวไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะข้าวก็มีนะ
ค่ะ
โอเคเมนูที่คนมาสั่งบ่อยๆอีกเมนูหนึ่งคืออะไรครับเนี่ย
ข้าวไก่เทริยากิครับ
ไก่เทริยากินะอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหน่ากินไหมผู้ชม ไก่เทริยากินะ มาจับมาหนึ่งกล่องครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นี่ อันนี้ใส่อะไรเนี่ย
สาหร่ายวากาเมะครับ
สลายวากาเมะนะครับนี่ใส่สลายวากาเมะด้วย ถ้าเป็นเรื่องไก่นะ ต้องไว้ใจร้าน ไก่แหวกแนว
ครับ
ไก่แหวกแนวครับไก่แหวกแนว
ไก่แหวกแนว
ไก่ทุกอย่างมีที่นี่แล้วมีทั้งไก่ทอดไก่ต้มไก่ตุ๋น
ครับ ไก่ตุ๋น ไก่ย่าง
ทอดต้มตุ๋นย่างโอ้โหจบที่ร้านเดียวนะเรื่องไก่นะ
ครับผม
กล่องเท่าไหร่เนี่ย
60 บาทครับ
60 บาทนะมีน้ำซุปด้วยไหมอ่ะ
มีน้ำซุปสาหร่ายให้ครับ
มีน้ำซุปด้วยนะ
ซุปสาหร่าย
น่ากินน่ากินแซ่บนะ นี่ข้าวยำไก่แซ่บครับดูว่าแซ่บจริงเปล่า มันก็เลย นี่ก็ เอาเหลานะ ชิมน้ำก่อน รสชาติดีนะครับ มะระด้วย นี่สำคัญเลย ตีนนะครับ ดูนะนุ่มไหม รอครับ อันนี้พี่แจ็คเนาะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แหวกแนว ฝากร้านหน่อยพี่ร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ร้านตั้งอยู่ตลาดริมน้ำปราจีนครับ
ครับ
อยู่ตรงข้ามร้านสเต็กริมน้ำครับ
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดครับ
นะครับเวลา
16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาครับ
โอเคนะครับฝากร้านด้วยนะ
ฝากร้านด้วยครับ
ก๋วยเตี๋ยว ไก่แหวกแนว
ไก่แหวกแนวครับ
ครับ